เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทย ช่วงเช้าวันนี้ สะเทือนทัพช้างศึก บาเยิร์นมิวนิคขอทำทีมชาติไทยได้ไหม โดยงานนี้หลังกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย หรือว่า เอฟ เอ นั้นกำลังแยกทางกับทางกาเลสโรมาโกชา ประธานเทคนิคทีมชาติไทย รวมถึงเอ็กโคโน ทีมพัฒนาเยาวชนทีมชาติไทย ที่นำมาโดยซักบาดอร์ บาเรโลกราเซีย โดยล่าสุดก็มีรายงานจากทางฟุตบอล หนึ่งร้อยแปด มาว่า สโมสรบาเยิร์นมิวนิค ทีมยักษ์ใหญ่จากทางศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน ที่มีสัมพันธ์อันดีกับทางบอริก ได้เสนอต่อทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ต้องการทำทีมชาติไทยชุดเยาวชน โดยที่จะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพิ่มเติมเลยนะ โดยทางบาเยิร์นมิวนิคต้องการที่จะช่วยทีมชาติไทย วางรากฐานฟุตบอล และก็ได้เสนอมาว่า พร้อมจะส่งบุคลากรและก็รูปแบบระบบการฝึกซ้อมทุกอย่างตามแบบฉบับของบาเยิร์นมิวนิคเข้ามาทำทีมเยาวชนให้กับทางทีมชาติไทย โดยที่ทางสมาคมไม่ต้องไปจ้างโค้ชใดๆทั้งสิ้น ซึ่งบาเยิร์นมิวนิคนั้นจะจัดการให้ทั้งหมดเลย ทางบาเยิร์นมิวนิคต้องการจะพัฒนาเยาวชนทีมชาติไทยในรุ่นอายุ สิบสอง ปี และก็ สิบสี่ ปี ซึ่งนั่นคือส่วนสำคัญที่จะยกระดับศักยภาพทีมชาติไทย สู่ระดับเอเชียได้ในอนาคตนั่นเองครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้พูดง่ายๆว่าทางบาเยิร์นมิวนิคขอเทคโอเวอร์ก็แล้วกัน เดี๋ยวเป็นคนดูแลจัดการทั้งหมดเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่าย เรื่องจิปาถะเขาจัดการให้หมดทุกอย่างนะฮะ โอ้โห งานนี้ถือว่าดังระเบิดเถิดเทิงเลยประเทศไทย อะไรจะเนื้อหอมป่านนั้น ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิก เชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลูวานคัพรอบรองยักษ์ชนยักษ์หวดแข้งเดือนตุลาคม โดยศึกฟุตบอลเจลีกคัพหรือว่ารายการลูวานคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ รอบก่อนรองชนะเลิศทำการแข่งขันเสร็จสิ้นไปแล้ว วันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาทำให้ได้ สี่ ทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งทีมเต็งแชมป์อย่างทางคาวาซากิฟรอนตาเล่ตกรอบไปอย่างน่าเสียดาย หลังสกอร์รวม สอง เกมที่พบกับทางอุระวะเรดไดมอนด์เสมอกันไป สี่ต่อสี่ แต่ตกรอบด้วยกฎประตูทีมเยือน ขณะที่ทีมของชนาธิปสงกสินตกรอบด้วยสกอร์รวม สองต่อสาม ซะอย่างนั้น ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันศึกลูวานคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบรองชนะเลิศในครั้งนี้ก็จะมีวันที่ หก ตุลาคม นาโกย่าการันปัสเจอกับทาง เอฟ ซี โตเกียว และคู่ที่สองก็จะเป็นอุระวะเรดไดมอนด์เจอกับทางเซเลโซซากา วันที่ สิบ ตุลาคม เอฟ ซี โตเกียวเจอกับทางนาโกย่าแกรมปัส และก็เซเลโซซาก้าเจอกับทางอุระวะเรดไดมอนด์ โดยการแข่งขันศึกฟุตบอลเจลีกคัพหรือว่ารายการลูวานคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศจะมีขึ้นในวันที่ สามสิบ ตุลาคม จะเตะกันเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป ที่สนามไซตามะสเตเดียม นัดชิงชนะเลิศทำการแข่งขันแบบนัดเดียวจบนะครับนะผมเป็นว่างานนี้น่าเสียดายนะฮะ ที่ไม่มีทีมของนักเตะไทยของเรานั้นอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเสียดายจริงๆ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โต๊ะเล็กช้างศึกซิวแชมป์ศึกสี่เส้าเฮเอาฤกษ์เอาชัย ก่อนจะลุยศึกเวิลด์คัพ โดยโต๊ะเล็กช้างศึกปิดจ็อบศึกสี่เส้าไปแล้วนะฮะ โดยฐานะแชมป์ของรายการสร้างขวัญกำลังใจก่อนทำศึกใหญ่ฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบเอ็ด ในครั้งนี้ ซึ่งฟุตซอลทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลสี่เส้า อาร์ เอส เอ ที International Futsal Championship Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด หลังลงแข่งเกมสุดท้ายกับทางออสตาบราซิล ก่อนผลการแข่งขันจะจบลงที่เสมอกันไป สองต่อสอง ทำให้โต๊ะเล็กช้างศึกที่มีประตูได้เสียดีกว่า คว้าแชมป์รายการนี้ไปครอง ถือเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนจะลุยฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่ประเทศลิทัวเนีย โดยก่อนเกมนี้ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยและก็ทีมออสตาบราซิล ต่างฝ่ายต่างเก็บชัยชนะมาได้ทั้งสองนัด ซึ่งเกมนี้จึงเป็นการชิงแชมป์ของรายการศึกสี่เส้าในครั้งนี้ โดยเรื่องเกมโต๊ะเล็กช้างศึกมาได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วนะฮะ แต่จังหวะซัดเต็มข้อของอภิวัฒน์แจ่มเจริญ และก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ หนึ่งต่อศูนย์ มาต่อกันที่ครึ่งหลังไทยมาได้ประตูขึ้นนำ สองต่อศูนย์ จากทางมูฮัมหมัดอุสมานมูซา แต่ผ่านมาแค่สองนาที ทางอาราซาก็ยิงให้ออสตาบราซิลไล่ตามทีมชาติไทยมา สองต่อหนึ่ง และช่วงท้ายเกมนั้นออสตาบราซิลต้องการประตูคืน เปลี่ยนมาเล่นแบบ power play กดดันอย่างหนักก่อนที่ไทยจะพลาดโดนตามตีเสมอ จบเกมเสมอกันไปแบบสุดมันไป สองต่อสอง ส่งผลให้โต๊ะเล็กช้างศึกที่มีประตูได้เสียดีกว่าแชมป์ฟุตซอล เอส เอ ที International Futsal Championship Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ไปครองในครั้งนี้ สำหรับทางฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ประเทศลิทัวเนีย โต๊ะเล็กช้างศึกทีมชาติไทย อยู่ในกลุ่ม ซี ร่วมกับทางโปรตุเกส โมร็อกโก หมู่เกาะโซโลมอน มีโปรแกรมการแข่งขันแรกนะฮะ ดังนี้ วันที่ สิบสาม กันยายน เวลาเที่ยงคืน ตามเวลาของประเทศไทย ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติโปรตุเกส วันที่ สิบหก กันยายน เวลาเที่ยงคืน ตามเวลาของประเทศไทย ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติโมร็อกโก และวันที่ สิบเก้า กันยายนนะฮะ เวลาเที่ยงคืน ตามเวลาของประเทศไทย หมู่เกาะโซโลมอนพบกับทางทีมชาติไทย โดยโปรแกรมการแข่งขันทุกเกมของฟุตซอลทีมชาติไทยนั้น จะถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ตามเวลาของประเทศไทยในครั้งนี้ ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เกร็ดน่ารู้ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นัดแรก โดยงานนี้เกมไทยลีกหนึ่งในรายการ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ลีกสูงสุดของไทยนัดแรก เตะผ่านสายตาแฟนบอลไปแล้ว เมื่อวันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมา มีเกร็ดน่ารู้อะไรกันบ้างไปดูกันได้เลย โดยเกมนี้เริ่มจาก แปด คู่ยิงกันทั้งหมด ยี่สิบสาม ประตู โดยเกม แปด คู่ที่มีการแข่งขันขึ้นมานั้น มีการทำประตูเกิดขึ้นทั้งหมด ยี่สิบสาม ประตู หนึ่ง โอ จี โดยหนึ่งใน ยี่สิบสาม ประตูที่เป็น หนึ่ง ประตูของทางเชียงใหม่ยูไนเต็ดนั้น ที่แพ้คาบ้านกับทางทรูแบงคอกไป หนึ่งต่อสอง นั้น เป็นการทำเข้าประตูตนเองของเจ้าบาสพิรพัฒน์โนชยา สถิติต่อมาก็คือผู้นำดาวซันโวร่วม สี่ คน สามแซมบ้า และก็อีก หนึ่ง สเปน โดยจากนัดแรกมีนักเตะถึง สี่ คนที่นำดาวซันโวร่วมเท่ากันคนละ สอง ประตู จากทั้งหมด สี่ ทีมเปิดนักเตะบราซิล สาม รายคือ แฮมิลตัน โซเรส ของหนองบัวพิช เอฟ ซี แฮมเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดส ของทางทรูแบงคอก เอวันโด ปาริสตา ของโปลิเทโล และก็อีกหนึ่งสเปนอย่างทางโซคิโอ โซเรส จากการท่าเรือ สถิติต่อมาก็คือแข้งไทยยิงได้ถึง สี่ คน โดยงานนี้ปรเมศ อาจวิไลที่ยิงให้กับทาง เอส จี เมืองทอง บุกแซงขึ้นนำ พี ที ประจวบไป สองต่อหนึ่ง ก่อนจบจะเสมอกันไป สองต่อสอง ศิวกรเตียตกุลยิงกับทางสิงห์เชียงราย ชวัฒน์บุราณ ชยวัฒน์ศรีนาวงศ์ยิงกับทางสมุทรปราการซิตี้ เกมที่สอง เสมอกันไป สองต่อสอง สถิติต่อมายอดรักประเดิมใบแดง โดยทางยอดรักนาเมืองรักของทางบีจีปทุม เป็นนักเตะรายแรกที่ประเดิมใบแดงแรกของซีซั่นนี้ ในเกมบุกไปเสมอกับทางชลบุรีเป็นต่อหนึ่ง หลังไปอัดหนักใส่ทางยูบยองซูนาทีที่ หกสิบเก้า สถิติต่อมาก็คือ สี่ จุดโทษ แฮมเบอร์ตี้พลาดนะ มีจุดโทษเกิดขึ้น สี่ ครั้งจาก สี่ เกม คือวินเรียนโมต้าซัดพาพีทีประจวบตามตีเสมอ เอส จี เมืองทองไป สองต่อสอง แฮมเบอร์ตี้ เฟอร์นันเดสพลาดจุดโทษในเกมทรูแบงคอกบุกชนะเชียงใหม่ไป สองต่อหนึ่ง อีก สอง จุดโทษเกิดในเกมที่การท่าเรือนั้นเปิดบ้านเสมอกับทางโปลิศเทโร เอฟ ซี ไป สามต่อสาม โดยดาบิดโบรเซล่ายิงพาท่าเรือไล่ตามตีตื้นขึ้นให้กับทางโปลิศเทโรไป สองต่อสาม แล้วก็อีกหนึ่งจุดโทษเป็นของเดนิสมูริโลยิงพาชลบุรีไล่ตีเสมอ บีจี ปทุมไป หนึ่งต่อหนึ่ง สถิติต่อมาหนองบัวพิชเจ้าบ้านทีมเดียวที่ชนะในครั้งนี้ โดยพญาไก่ชนหนองบัวพิช เอฟ ซี เป็นเจ้าบ้านทีมเดียวที่ได้ผลชนะไปนะฮะ โดยชนะนครราชสีมาไป สองต่อศูนย์ ที่เหลือเจ้าบ้านเสมอ ห้า และก็แพ้ไปอีก สอง ทีม คือเชียงใหม่ยูไนเต็ดและก็ขอนแก่นยูไนเต็ดในครั้งนี้ สถิติต่อมาเกมเดียวแบบไร้สกอร์ในเกมระหว่างบุรีรัมย์กับทางสุพรรณบุรี เอฟ ซี ที่เสมอกันไปนั้นมีแบบมีดาปรานะฮะจากผู้ตัดสินวรินทร์สัสดีเป็นเกมเดียวที่ไม่มีสกอร์แม้ทางสุพนัทเหมือนตาจะยิงเข้าไปได้แต่ก็ถูกปฏิเสธจากเปาวรินทร์คนนี้ และสถิติสุดท้ายก็คือท่าเรือโปลิสยิงมากที่สุดแล้ว โดยเกมท่าเรือเสมอกับทางโปลิศเทโร เอฟ ซี ไปสามต่อสาม ทำให้สองทีมเป็นทีมที่ยิงนัดแรกได้มากที่สุดทีมละสามประตูส่วนนอกจากทางบุรีรัมย์ที่เสมอกับทางสุพรรณบุรีไปศูนย์ต่อศูนย์ที่ทำประตูนัดแรกไม่ได้แล้วมีอีกสองทีมที่ยังยิงใครไม่ได้อีกเลยก็คือนครราชสีมาที่บุกไปแพ้หนองบัวพิช เอฟ ซี และก็ขอนแก่นยูไนเต็ดที่แพ้คาบ้านให้กับทางราชบุรีสกอร์เดียวกันอยู่ที่ศูนย์ต่อสองในครั้งนี้ นี่ก็เป็นการพูดถึงนะผมสถิติหลังเกมนะฮะที่ทุกคนนั้นก็จัดหนักจัดเต็มสุดท้ายแล้วก็มีทีมเดียวที่ชนะไปคือหนองบัวพิช เอฟ ซี ในครั้งนี้นั่นครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ